ดูสิเนี่ยวันนี้คงจะทำงานหนักน่าดูสินะโอ้เจ๊เป้าถึงได้แบบเปื้อนไปหมดเลยอย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้อายุเท่าไหร่เนี่ย
อย่าไปพูดถึงอายุเลยนะ อายุไม่เป็นสิ่งสำคัญ
อย่าไปพูดถึงอายุเจ๊เป้าแขกไปใครมาไว้ชีวิตเขาบ้าง
กำลังอยากร้องเพลงด้วยเลยสักหนึ่งเพลงจะได้ไหม
อ๋อยังไม่ได้
อะไรเร็วๆรีบร้องรีบไป
กินอะไรเล่าเธอถึงได้ดีแสนดี ว้าว คิดว่าจะไม่กล้าเล่นโอ้โหกะปิกะปิ
มานี่มานี่เลย
ไป
ขายกะปิ นี่คุณผู้ชมค่ะน้องอ๊อฟศุภณัฐค่ะ
สวัสดี
เดี๋ยวมาเปิดตลาดพร้อมกันก่อนขอเชิญลูกค้าทั่วฟ้าเมืองไทยมาจับจ่ายความสุขความสนุกกันได้ใน
ตลาดสดสนามเป้า
ไม่เข้าใจน้องออฟค่ะคนในตลาดมีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมไปเลือกเป้า
ก็
เล่ามา
ก็มีความรู้สึกว่าหน้าตานี่น่าจะเป็นดาวเด่นของตลาดนะ อีกอย่างหนึ่ง เห็นกระกระเปอะมากมาย อ๋อ ก็เลยคิดว่าน่าจะกินได้ตลอดปีตลอดชาติ อีกคนก็รู้สึกหลงรักตั้งแต่แรกเห็นเหมือนกัน แค่กระโปรงวันนี้ที่ใส่ก็แม่ชมพูชมพูรู้สึกดีรู้สึกดี อยากจะเข้าไปกอดสักทีอ่ะหนึ่งสองสาม
ไปนู่นแล้ว ปิดปิดปิดตลาดคุณผู้ชมไปแล้วเอาเท่านี้แหละ
คุณผู้ชมงอนงอนอันนี้งอน
อย่างนี้ใช่ไหมเขาเรียกว่าโอเคลิเกเลิกไปเลย
อย่างนี้อย่างนี้ ไปเดี๋ยวเดี๋ยวให้ออฟไปตลาดอื่นจะดีกว่าเพราะว่าอยู่ที่นี่มีหวังเราจะมีปัญหากันเอง
ใช่ ไปไกลๆเลย
ส่งออฟไปเลยระยองเลยนะคะไปไกลสักนิดหนึ่งว่ามาว่าสาวๆที่นั่นน่ะเขาแซ่บมากแซ่บยังไงตามไปดูค่ะ
ออกจากเมืองกรุงตามหาเจ๊พร โอะถึงถึง นางเอกละคร ของผมอยู่ไหน โอ้โห
เจ๊พรอยู่นี่ สวยพอเป็นนางเอกได้ไหม
แค่สีผมนะ
แบบนี้เขาเรียกแซบตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยล่ะค่ะ นี่คือเจ๊พรค่ะ เจ๊พรเป็นแม่ค้าขายอาหารตามสั่งทั้งก๋วยเตี๋ยวส้มตำผัดไทยราดหน้า และอีกสารพัดอย่างค่ะ ขายอยู่ที่บ้านเขาใหญ่ชุม จังหวัดระยอง เจ๊แกขายมากว่า ยี่สิบ ปีแล้วล่ะค่ะ ขายตั้งแต่สาวๆ จนตอนนี้อายุก็ปาเข้าไป สี่สิบห้า ปีแล้ว แต่แกยังแซ่บสะเดวอยู่เลย แถมยังเห็นคนหล่อเป็นไม่ได้ค่ะ ต้องมีอาการทุกที
หอมอย่างเดียวไม่เอาว่ะ
แล้วไง
เจ๊อยากได้อย่างอื่นด้วย
อะไรอ่ะ
ก็
ย
แน่พูดไม่ทันจะขาดคำวันนี้หนุ่มออฟมีน่วมแน่ค่ะบอกเลย
แต่งองค์ครบเครื่องขนาดนี้แล้วแล้วแบบมีลูกค้าเข้าร้านมาเขา เขาคิดยังไงครับ
เขาคิดว่าเจ๊เป็นดารา
เขาไม่ได้ว่าบ้าใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ ถ้าเขาว่าเจ๊ไม่สนใจหรอกอย่างเจ๊บ้าคนบ้าก็อยากบ้าทั้งโลกแหละเนาะ
แต่จากสายตาออฟนะว่าแบบเนี้ย สวย
สวย
ผ่าน
สวยเซ็กซี่ก็หยีหัวใจด้วยไม่ใช่สวยธรรมดานะ
สวย สวยเซ็กซี่
เชื่อแล้วล่ะค่ะว่าเจ๊พรแกไม่ธรรมดาจริงๆอย่างเมนูที่ร้านแต่ละอย่างเนี่ยแซ่บๆทั้งนั้นเลยล่ะค่ะและที่ขึ้นชื่อพอๆกับแม่ค้าก็นี่เลยค่ะตำข้าวโพดปูม้าดอง
อ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาถามหน่อยจะกินตำข้าวโพดหรือจะกินแม่ค้า
ก่อนกินข้าวโพด ฮะ จะกินเจ๊นี่แหละครับว้าย
เฮ้ยพี่
ดูสิเขารู้ทันเราหมดเลยอ่ะ
พี่หนีเลยพี่หนีเลยพี่ลบไปวันนี้เขาจะกินน้องออฟแล้ว
วันนี้จะได้กินไหมคะเนี่ยตำข้าวโพดข้าวโพดเนี่ยแหมเล่นไม่เลิกเลยนะเจ๊
ตำเบาๆก็พอเพราะว่าลูกค้าเขามีฟันเคี้ยวตำแรกมาก
อืม ทำแหลกมากไม่ดี
ไม่ดีเดี๋ยว
อืม เดี๋ยวลูกค้าขี้เกียจ
ลูกค้าไม่ได้รสชาติ น้ำปลาสามช้อนนะคะ
น้ำปลา อันนี้สูตรสูตรเฉพาะสำหรับตัวเองเนาะ
ใช่
เดี๋ยวเมื่อกี้ใส่อะไรเข้าไปบ้างนะ
น้ำตาลปี๊บ
อ๋อน้ำตาลปี๊บใช่ไหม
ตาลปี๊บสัก และน้ำตาลทรายช่วยนิดนึง
อ๋อ
ผงชูรสใส่นิดนึง
อือฮึ
เพื่อกระตุกต่อมความอร่อยปูม้าสักสามชิ้น
กระตุก
แต่อย่างปูม้าใส่เยอะนะ
ฝานข้าวโพดทิ้งก็คือทั้งทั้งอันเลยใช่ไหมเดี๋ยวนะเออ
ใช่ได้ได้กินไหมเนี่ย
พอดีไม่ค่อยทะมัดทะแมงอย่าว่ากันนะครับอ่าแต่
ทานเลย
พอเป็นงานพอเป็นงานจะได้เป็นพ่อบ้านพ่อเรือนได้
ถึงจะไม่ทะมัดทะแมงแต่ก็ได้ใจเจ๊พรไปเต็มๆค่ะตำข้าวโพดปูม้าดองจานนี้เจ๊พรแกขายสามสิบบาทเท่านั้นเองถูกมากๆ
โอเคไหมน้องออฟเชียร์เจ๊พรหน่อย
อร่อยเหมือนแม่ค้าอืมโอเคครับ
ตำข้าวโพดก็ว่าแซ่บแล้วเจ๊พรบอกว่ายำปูม้าดองก็ซีดซาดไม่แพ้กันโดยตำพริกกับถั่วฝักยาวปรุงรสให้แซ่บแล้วก็ใส่มะม่วงมะเขือเทศแครอทตามด้วยปูม้าดองคลุกเคล้าให้เข้ากันเสร็จค่ะ
แซ่บเปรี้ยวหวาน
ยำปูม้าดองรสแซ่บซีดซาดจานนี้ห้าสิบบาทเท่านั้นเองจากเมนูแซ่บเจ๊พรก็ทำผัดไทยต่อเลยเจ๊พรบอกว่าผัดไทยของแกไม่มีน้ำซงน้ำซอสค่ะผัดแบบธรรมดาธรรมดานี่แหละเริ่มด้วยผัดกุ้งกับกระเทียมเจียวแล้วก็ตอกไข่ไก่ลงไป
คนเลย
โอเคโอเคโอเค เจ๊มันจะไหม้ไหม
ไม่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 
ทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวดิ
โห
สูตรความอร่อยอยู่ตรงนี้
มีรับงานนอก
ไปเลยนะ
เอาเลยครับอ๋อแล้วก็ผัดมันใช่ไหม
ผัด
โอเคโอเค
ออฟใส่ซอส
อ่า
นิดเดียวพอของเจ๊คือไม่ไม่ต้องตวง
ไม่ต้องตวง
กะประมาณเอานิดนึง
ได้
ตานิดนึงซอส ไปเลยได้แล้วจ้ะ
โอเคอ่ะ
น้องออฟผัดหน้ากินมาเจ๊พรดีกว่าแหนเหนียวนุ่ม
ว่า
น้องออฟเทใส่จานเลย
ปึ๊บ ก่อนที่ผมจะให้ใครได้ชิมเนาะผมต้องชิมก่อน ดูซิว่าเป็นยังไง
ไปแล้วเว้ยอย่าบังไป
เจ๊พรอร่อย
นะอร่อยไหม
มากินมากิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่น้ำลายน้ำอ๊อฟคงหวานแหละ
อ่าเป็นยังไงบ้าง นี่นี่แค่ฝีมือผัดผมนะ
ชิมหลากหลายเมนูความแซ่บของเจ๊พรไปแล้วค่ะ คราวนี้มาดูแฟชั่นของเจ๊แกบ้าง ว่าจะแซ่บสถานสวงแค่ไหนกันเชียว
สีผมเนี่ย เป็นสีแบบนี้มานานยัง
สีนี่เพิ่งเปลี่ยนมาได้สักสองเดือนธรรมดาแล้วเป็นสีแดงชมพู
อ๋อ สามีและลูกเป็นยังไงบ้าง
ลูกชอบ
เท่ค่ะ ก็ไม่อะไรมาก แม่เด่นค่ะ ชอบให้แม่ตัวเองเด่น
แรกก็แปลกๆ ตอนหลังตอนหลังเริ่มชินเพื่อนเรียกเซเลอร์มูน
อ๋อ
เรื่องเรื่องนี้จะคือตามใจว่าจะแต่งไงก็ก็ได้
แล้วแล้วชุดมีกี่ชุดครับ
ไม่เคยนะเพราะ
แล้วสั้นเท่านี้หมดทุกชุดไหม
ชุดนี้ยาวนะ ชุดนี้ยาว ชุดนี้ยาว อืมใช่
มีรองเท้าแล้วก็ต้องมีเอ่ออะไรนะ
ต้องมีข้อเท้าด้วยต้องมีข้อเท้า
มีข้อเท้าใช่ไหม
ใช่ ตัวเองเห็นนางแบบโลกเขาใส่ไหมเขาจะใส่เป็นเทรนเขาเลย
ถูกเวลาเขาใส่
อย่าไปดูต้องดูนางแบบโลกเขาใส่เป็นเทรนเลย
แล้วชุดที่ใส่เนี่ยส่วนใหญ่มาจากไหนฮะ หรือว่าไปซื้อตามตลาดได้เลย
ไม่น้องสาวตัด
น้องมีน้องสาวตัดให้
ใช่ ใช่น้องสาวเป็นช่างตัดผ้า
เขาจะซื้อผ้ามาแล้วก็ออกแบบเปลี่ยนแบบเดิมแต่เปลี่ยนผ้าหลายๆสีพอพอเบื่อแล้วก็จะเปลี่ยนแบบใหม่
พี่ดวงใจคือผู้เนรมิตเสื้อผ้าที่เก๋ๆของเจ๊พรกว่า ห้าสิบ ชุดที่แขวนเรียงรายอยู่ในตู้เสื้อผ้าอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
ชอบที่สุดเลยนะสองชุดเนี่ยแหละ
ไหนจ๊ะ
อืมใส่แล้วเหมือนนกแก้วนกขุนทองเลยให้ตายสิ
เอ้ยมันจะมีข้อเท้าด้วยสิถ้างั้น
มีมี
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย ไหน
อืมทุกชุดเลย
อ๋อใส่ชุดแดงข้อเท้าแดง เวลามีคนเป็นลูกค้าเนาะสมมติมาใหม่ๆเลยเนี่ยเขาจะคิดแบบนี้ไหมแบบเฮ้ยบ้าหรือเปล่าเนี่ยอันนี้
มี
อย่าโกรธกันนะ
มีลูกค้าคิด
มีไหม
มีมี
มีทักกันมาแบบนี้
ไม่คิดอะไรหรอก
ไม่คิดอะไร
มันอยู่ที่ใจเจ๊ชอบของเจ๊สักอย่างใครจะว่าไงก็ช่างเถอะเจ๊มั่นใจในตัวเองแล้วมันเป็นความสุขด้วยและเจ๊คิดอยู่อีกอย่างนะมันจะมีวันพรุ่งนี้สำหรับเจ๊เปล่าก็ไม่รู้ใช่ไหมเราอยากทำอะไรวันนี้เราก็สุดๆไปเลยใช่แล้วเราไม่เดือดร้อนใครเราก็มีความสุข
สวยแซ่บเวอร์มันต้องสวยแซ่บเวอร์สวยแซ่บเวอร์มันต้องสวยแซ่บเวอร์มันต้อง act over แบบซุปเปอร์สตาร์
สวัสดีค่ะเจ๊พรค่ะชุดนี้เพิ่งกระทืบเสร็จเอามาจากจักอุ่นๆเลยคุณผู้ชมค่ะตอนตอนที่เราออกแบบคิดอะไรอยู่ไหมเจ๊พรจ๋า
คิดว่าต้องสวยอย่างเดียว และต้องไม่เหมือนใคร
ความจริงพี่พรน่าจะเขียนตาขึ้นมาอีกนิดนึง
พอแล้วค่ะพี่ค่ะกำลังสวยแล้ว
เอาหางหงส์ไงหางหงส์
กี่ขึ้นมาถึงนี่
เออหางหงส์เป็นชั้นฉันจะวาดเป็นจะงอยมังกรขึ้นไปเลย
จริงๆจะบอกว่าเห็นเห็นเห็นพี่พรเนี่ยแต่งตัวแซ่บขนาดนี้ตัวจริง ๆ แล้วเนี่ยเขา soft มากนะคะ จริง ๆ เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูว่าตัวจริงของเจ๊พรแม่ค้าแซ่บของเราจะเป็นยังไงค่ะสักครู่เดียว